เอตทัคคะในทางผู้มีบริวารมาก ในวันนี้ขอนำเสนอเรื่องพระอุรุเวลกัสสปเถระ พระอุรุเวลกัสสปเถระเกิดในตระกูลพราหมณ์กัสสปโคตร มีน้องชาย2 คนชื่อว่ากัสสปะเหมือนกัน เมื่อเจริญวัยขึ้นมาแล้วได้ศึกษาจนจบไตรเพทคือพระเวททั้ง3อย่าง ซึ่งเป็นคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์สูงสุดของศาสนาพราหมณ์ อันได้แก่ 1. ฤคเวท ประมวลบทสวดสรรเสริญเทพเจ้า 2. ยชุรเวท บทสวดอ้อนวอนในพิธีบูชายัญต่างๆ 3. สามเวท ประมวลบทเพลงขับสำหรับสวดหรือร้องเป็นทำนองในพิธีบูชายัญ ต่อมาได้เพิ่มอรรถพเวท อันว่าด้วยคาถาอาคมทางไสยศาสตร์เข้ามาอีก จึงเป็น4เรียกว่าจตุเพทางคศาสตร์ กัสสปะพี่ชายคนโตนั้นมีบริวาร500 คน กัสสปะคนกลางมีบริวาร300 คน และกัสสปะคนเล็กคนสุดท้ายมีบริวาร200 คน ต่อมาทั้งสามพี่น้องมีความเห็นตรงกันว่า ลัทธิที่พวกตนนับถืออยู่นั้นไม่มีแก่นสารจึงพากันออกบวชเป็นฤาษีชฎิล เกล้าผมเสิงบำเพ็ญพรตบูชาไฟตั้งอาสมอยู่ริมฝั่งแห่งแม่น้ำเนรัญชราตามลำดับกัน พี่ชายคนโตตั้งอาสมอยู่ที่คุ้งน้ำตอนเหนือณตำบลอุรุเวลา จึงได้ชื่อว่าอุรุเวลกัสสปะ น้องชายคนกลางตั้งอาสมอยู่ที่คุ้งน้ำถัดไปณตำบลนทีจึงได้ชื่อว่าณทีกัสสปะ ส่วนน้องชายคนเล็กตั้งอาสมอยู่ที่คุ้งน้ำณตำบลขยา จึงได้ชื่อว่าขยากัสสปะ เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว และจำพรรษาแรกที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ในพรรษานั้นนั่นเองมีพระสงฆ์สาวกผู้สำเร็จพระอรหันต์จำนวน60รูป เมื่อออกพรรษาปวารณาแล้ว พระบรมศาสดาได้ส่งพระสาวกทั้ง60รูปนั้น ออกไปเผยแพร่พระพุทธศาสนายังถิ่นต่างๆส่วนพระองค์เองเสด็จไปยังตำบลอุรุเวลาเสนานิคม โดยในระหว่างทางนั้นเสด็จเข้าไปประทับพักผ่อนภายใต้ร่มไม้ริมทางในไร่ฝ้าย ขณะนั้นมีพระราชกุมาร30พระองค์ด้วยกัน ผู้ได้นามว่าภัททวคี ได้พาภรรยาไปเที่ยวหาความสำราญในราชอุทยาน ราชกุมารองค์หนึ่งไม่มีภรรยาจึงพาหญิงโสเภณีไปเป็นคู่เที่ยว เมื่อพวกราชกุมารกำลังเพลิดเพลินสนุกสนานกันอยู่อย่างนั้น หญิงโสเภณีได้ขโมยของที่มีค่าแล้วหนีไป พวกราชกุมารออกติดตามมาได้พบพระผู้มีพระภาคเจ้าที่ไร่ฝ้ายนั้น จึงเข้าไปเข้าเฝ้าแล้วกราบทูลถามว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์เห็นหญิงคนหนึ่งผ่านมาทางนี้บ้างหรือไม่พระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า พวกท่านเห็นว่าการแสวงหาหญิงกับการแสวงหาสิ่งประเสริฐในตน สิ่งไหนจะดีกว่ากัน ราชกุมารกราบทูลว่าแสวงหาสิ่งประเสริฐในตนดีกว่าพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า ถ้าเช่นนั้นท่านทั้งหลายจงนั่งลง ตถาคตเจ้าจะแสดงธรรมให้ฟัง พระพุทธองค์ทรงแสดงพระธรรมเทศนาให้ฟังจนทั้งหมด ได้บรรลุเป็นพระอริยบุคคลตั้งแต่ชั้นพระโสดาบัน จนถึงชั้นพระสกทาคามี และพระอนาคามีทุกพระองค์ จากนั้นพระพุทธองค์ทรงประทานการอุปสมบทให้ แล้วทรงไปประกาศพระพุทธศาสนา พระบรมศาสดาเสด็จต่อไปยังตำบลอุรุเวลาเสนานิคม เสด็จเข้าไปยังสำนักของอุรุเวลกัสสปะ ตรัสขอพักอาศัยสักหนึ่งราตรี แต่อุรุเวลกัสสปะเห็นว่าเป็นนักบวชต่างลัทธิ จึงบ่ายเบี่ยงว่าไม่มีสถานที่ให้พัก พระบรมศาสดาจึงตรัสว่า ธรรมดาว่าโคย่อมเข้าไปสู่ฝูงโค นักบวชก็ย่อมเข้าไปสู่สำนักของนักบวช ถ้าท่านไม่มีความหนักใจตถาคตเจ้าจะขอพักอาศัยอยู่ในโรงไฟ ซึ่งเป็นที่บูชายัญของท่านนั้น อุรุเวลกัสสปะกราบทูลว่า ดูก่อนมหาสมณะเราไม่ได้หนักใจเลยถ้าท่านจะพักในที่นั้นแต่ว่ามีพญานาคดุร้ายและมีพิษมากอยู่ในโรงไฟนั้น เกรงว่าท่านจะได้รับอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ เมื่ออุรุเวลกัสสปะไม่ขัดข้องพระพุทธองค์จึงเสด็จเข้าไปในโรงไฟนั้น ทรงพิจารณาตรวจดูสถานที่อันสมควรแล้ว ประทับนั่งสมาธิเจริญกรรมฐานฝ่ายพญานาคนั้นเห็นผู้แปลกหน้าผิดกลิ่นเข้ามาในโรงไฟของตน ก็จึงมีความโกรธจึงพ่นพิษออกมาเป็นควันไฟ อบอวนทั่วทั้งโรงไฟ หวังจะทำอันตรายให้สิ้นแก่ชีวิต แต่พระพุทธองค์ทรงแสดงพุทธานุภาพให้ปรากฏ ด้วยการบันดาลให้ควันไฟกลับไปสัมผัสเนื้อ หนัง เอ็น และกระดูกของพญานาค ทำให้ฤทธิเดชของพญานาคเหือดหายไป บังเกิดความเจ็บปวดขึ้นมาแทน ในราตรีนั้น พระพุทธองค์ทรงทรมานพญานาคด้วยวิธีต่างๆ ทรงเข้าเตโชกสิณสมาบัติ บันดาลให้เปลวไฟรุ่งโรจน์โชตการทั่วโรงไฟ เหล่าชฎิลทั้งหลายต่างมองดูด้วยความดีใจว่า พระมหาสมณะคงจะวอดวายในกองเพลิงด้วยพิษของพญานาคอย่างแน่นอน แต่ในที่สุดแล้วพระพุทธองค์ก็ทรงปราบพญานาคจนสิ้นฤทธิ์โดยสิ้นเชิง แล้วจับเอาลงไปขดไว้ในบาตร ในเวลารุ่งเช้าอุรุเวลกัสสปะพาศิษย์ชฎิลมาตรวจดู เมื่อเห็นเหตุการณ์เช่นนั้นจึงคิดว่าพระมหาสมณะนี้มีอานุภาพมาก สามารถปราบพญานาคให้พ่ายแพ้ได้ แต่ถึงกระนั้นก็ยังมิได้เป็นพระอรหันต์เหมือนเรา เมื่อคิดดังนี้แล้วจึงยังไม่ยอมรับนับถือ แต่ก็รู้สึกเลื่อมใสในอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์และนิมนต์ให้พักอยู่ต่อไปได้ โดยพวกตนจะเป็นผู้นำอาหารมาถวายทุกวัน ในวันต่อมา พระพุทธองค์เสด็จเข้าไปประทับที่ชายป่าใกล้ๆอาสมของอุรุเวลกัสสปะนั้น ในยามราตรีของแต่ละคืน ได้มีทวยเทพเทวดาตั้งแต่ชั้นจาตุมมหาราชทั้งสี่ มีท้าวโกสีเทวราชและท้าวสหัมบดีพรหม ต่างก็มาเข้าเฝ้าเพื่อฟังพระธรรมเทศนา ได้เปล่งรัศมีแสงสว่างทั่วทั้งไพรสน ยังความฉงนสนเท่ให้เกิดแก่อุรุเวลกัสสปะและบริวารเป็นอย่างยิ่ง ครั้นในรุ่งเช้าได้กราบทูลถามถึงเหตุที่มาของแสงสว่างนั้น ครั้นได้ทราบความตลอดแล้วก็รู้สึกศรัทธาเลื่อมใส และดำริอยู่ในใจว่า อานุภาพของพระสมณโคดมนี้ยิ่งใหญ่หาผู้เปรียบปานไม่ได้ แม้แต่เทพยดาทุกชั้นฟ้ายังมาเข้าเฝ้าเพื่อขอฟังธรรม แต่ถึงจะยิ่งใหญ่เพียงใดก็ตามก็ยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์เหมือนเช่นเรา พระบรมศาสดาทรงพักอยู่ในสำนักของอุรุเวลกัสสปะเป็นเวลา2 เดือน ทรงแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ทรมานอุรุเวลกัสสปะชฎิลหลายประการ แต่อุรุเวลกัสสปะผู้มีสันดานกระด้างมีทิฏฐิแรงกล้า ยังถือตนเองว่าเป็นพระอรหันต์อยู่เช่นเดิม พระพุทธองค์ทรงดำริว่า ตถาคตเจ้าจะยังโมฆบุรุษชฎิลนี้ให้เกิดความสลดสังเวช ดังนี้แล้วจึงตรัสว่า ดูก่อนกัสสปะ ตัวท่านไม่ได้เป็นพระอรหันต์ ทางปฏิบัติของท่านยังห่างไกลต่อการสำเร็จเป็นพระอรหันต์ มิใช่ทางมรรคผลอันใดเลย ไฉนท่านจึงถือตนว่าเป็นพระอรหันต์ ท่านลวงตนเองแล้วยังลวงผู้อื่นด้วย ถ้าท่านรู้สึกสำนึกตัวและปฏิบัติตามคำสอนของเรา ท่านจะได้เป็นพระอรหันต์ที่แท้จริงในไม่ช้า อุรุเวลกัสสปะได้ฟังพระดำรัสนั้นแล้วก็รู้สึกสลดใจ ก้มศีรษะลงแทบพระบาทกราบทูลขออุปสมบท พระบรมศาสดาจึงตรัสแก่เธอว่า ดูกรกัสสปะท่านเป็นอาจารย์เจ้าสำนักที่ยิ่งใหญ่ มีบริวารมากกว่า500คน ท่านจงบอกให้บริวารของท่านทราบทั่วกันก่อน ตถาคตจึงจะอุปสมบทให้ท่าน อุรุเวลกัสสปะจึงประกาศชักชวนชฎิลบริวารของตนทั้งหมด พากันลอยบริขารดาบส มีเครื่องแต่งผมเป็นชฎาและเครื่องบูชาเพลิงเป็นต้น ลงในแม่น้ำแล้วทูลขออุปสมบท มีพระบรมศาสดาประทานการอุปสมบทด้วยวิธี เอหิภิกขุอุปสัมปทาพร้อมกันทั้งหมด ฝ่ายนทีกัสสปะและขยากัสสปะ น้องชายทั้งสองคน ซึ่งตั้งอาสมอยู่ที่คุ้งน้ำตอนใต้ลงไปตามลำดับนั้น เห็นบริขารของพี่ชายลอยมาตามน้ำทำให้มีความคิดว่า อันตรายคงจะเกิดขึ้นแก่พี่ชายของตน จึงพร้อมด้วยบริวารรีบมาที่สำนักของพี่ชาย เห็นพี่ชายอยู่ในเพศพระภิกษุจึงสอบถามได้ความว่า พรหมจรรย์นี้ประเสริฐยิ่งนักจึงพากันลอยบริขารลงในแม่น้ำแล้วขออุปสมบทด้วยกันทั้งหมด พระพุทธองค์ประทับอยู่ที่ตำบลอุรุเวลาเสนานิคม พอสมควรแก่พระอัธยาศัยแล้ว จึงเสด็จพร้อมด้วยหมู่ภิกษุชฎิลเหล่านั้นจำนวน 1,003 รูป ไปยังตำบลขยาศีสะ และประทับอยู่ณที่นั้น ทรงพิจารณาเห็นอินทรีย์ของภิกษุใหม่แก่กล้าแล้ว จึงตรัสเรียกท่านเหล่านั้นมาประชุมพร้อมกันแล้วตรัสพระธรรมเทศนาอาทิตตปริยายสูตร ทรงเปรียบเทียบสิ่งทั้งปวงเป็นของร้อนดุจเดียวกันกับไฟ เพื่อให้เหมาะสมกับอัธยาศัยของพวกเธอที่เคยบูชาไฟมาก่อน ทรงแสดงถึงอายตนะภายในคือ ตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจเป็นของร้อน และความรู้สึกว่าเป็นสุขเป็นทุกข์ ไม่สุขไม่ทุกข์ เพราะตาเห็นรูป หรือหูได้ยินเป็นต้นก็เป็นของร้อน ใจความโดยสรุปก็คือ เมื่อตาเห็นรูป หูได้ยินเสียง จมูกได้กลิ่น ลิ้นลิ้มรส กายได้สัมผัส และใจกระทบอารมณ์ แล้วทำให้เกิดความเร่าร้อน ร้อนเพราะราคะ โทสะ และโมหะเป็นต้น ผู้ได้สดับและรู้เท่าทันกิเลสเหล่านี้ ย่อมเบื่อหน่ายในสิ่งทั้งปวง เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัด เมื่อคลายกำหนัดแล้วจิตก็ไม่ยึดมั่นไม่ถือมั่นในสิ่งเหล่านั้น ขณะที่พระบรมศาสดาทรงแสดงพระธรรมเทศนาอยู่นั้น ภิกษุชฎิลทั้ง 1,003 รูป ส่งกระแสจิตไปตามวาระแห่งพระธรรมเทศนา จิตของพวกเธอก็หลุดพ้นจากกิเลสาสวะทั้งปวง สำเร็จเป็นพระอรหันต์ขีณาสพด้วยกันทั้งหมด พระอุรุเวลกัสสปะเมื่อได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว ได้ช่วยกิจการพระพุทธศาสนาและช่วยแบ่งเบาภาระของพระบรมศาสดาได้เป็นอย่างมาก โดยเฉพาะเมื่อสำเร็จเป็นพระอรหันต์ใหม่ๆนั้น ได้ติดตามเสด็จพระบรมศาสดาไปสู่เมืองราชคฤห์ พระพุทธองค์ทรงประทับณลัทธิวันสวนตาลหนุ่ม พระเจ้าพิมพิสารทราบข่าวการเสด็จมาจึงพร้อมด้วยพราหมณ์และคฤหบดีชาวเมืองมคธ จำนวน 12 นหุตเสด็จเข้ามาเฝ้า กราบถวายบังคมพระบรมศาสดา แล้วประทับนั่งณที่อันสมควรแก่พระองค์ ส่วนบริวารที่ตามมาเหล่านั้นต่างก็แสดงกิริยาอาการต่างๆ คือ บางพวกก็ถวายบังคม บางพวกก็กราบทูลสนทนา บางพวกก็ประกาศชื่อและตระกูลของตน บางพวกก็นั่งเฉยๆเป็นต้น ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะคนเหล่านั้นยังไม่แน่ใจว่า ระหว่างพระบรมศาสดากับพระอุรุเวลกัสสปะนั้นใครเป็นศิษย์ ใครเป็นอาจารย์กันแน่ เพราะว่าอุรุเวลกัสสปะก็เป็นเจ้าสำนักใหญ่มีคนเคารพนับถืออย่างมากมาย และได้รับการยกย่องว่าเป็นพระอรหันต์องค์หนึ่ง พระพุทธองค์ทรงทราบวาระจิตความคิดของคนเหล่านั้นเป็นอย่างดี เพื่อปลดเปลื้องความสงสัยของคนเหล่านั้น จึงตรัสถามพระอุรุเวลกัสสปะว่า ดูก่อนกัสสปะ เธออยู่ในอุรุเวลาเสนานิคมมานาน เป็นอาจารย์สั่งสอนชฎิลให้บำเพ็ญพรตจนสู้ผอม เธอเห็นโทษอะไรหรือจึงเลิกละการบูชานั้นเสีย พระอุรุเวลกัสสปะเมื่อได้ฟังพุทธดำรัสแล้วก็ทราบถึงพุทธประสงค์ดี จึงน้อมนมัสการกราบทูลว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า การบูชายัญทั้งหลายล้วนแต่มีความมุ่งหมายเพื่อให้ได้มาซึ่งกามคุณ มีรูป เสียง กลิ่น รส และสัมผัส อันน่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ ซึ่งสิ่งเหล่านั้นเป็นของร้อน บัดนี้ข้าพระองค์ได้รู้ชัดแล้วว่าความรักใคร่พอใจในกามคุณเหล่านั้นเป็นมลทิน ทำใจให้เศร้าหมองก่อให้เกิดกิเลสและความทุกข์ จึงละทิ้งการบูชาไฟนั้นเสีย บัดนี้ข้าพระองค์ได้เห็นธรรมอันสงบระงับแล้วพระเจ้าข้า ครั้นแล้วพระเถระได้ซบศีรษะลงแทบพระบาทของพระพุทธองค์แล้วประกาศว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระองค์เป็นศาสดาของข้าพระพุทธเจ้า ข้าพระพุทธเจ้าเป็นสาวกของพระองค์ จากกิริยาอาการและถ้อยคำของพระเถระนั้น ทำให้บริวารของพระเจ้าพิมพิสารทั้งหมดเหล่านั้นหายสงสัย น้อมจิตลงที่พระธรรมเทศนา ดังนั้นพระบรมศาสดาจึงทรงแสดงอนุปุพพิกถา และอริยสัจสี่ให้ฟัง เมื่อจบพระธรรมเทศนาแล้วพระเจ้าพิมพิสารพร้อมด้วยบริวาร11นหุต ได้บรรลุโสดาปัตติผล ส่วนอีกหนึ่งนหุตดำรงอยู่ในไตรสรณคม ประกาศตนเป็นพุทธมามกะ พระอุรุเวลกัสสปะเป็นผู้ประกอบด้วยพรหมวิหารธรรมอันเป็นธรรมสำหรับผู้ใหญ่ ใช้ปกครองดูแลบริวารให้มีความสุข ซึ่งประกอบไปด้วย 1. เมตตาความรักใคร่ปรารถนาให้ผู้อื่นเป็นสุข 2. กรุณาความสงสารปรารถนาจะช่วยให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ 3. มุทิตาความพลอยยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี 4. อุเบกขาความวางเฉยไม่ดีใจไม่เสียใจเมื่อผู้อื่นถึงความวิบัติ ด้วยคุณธรรมเหล่านี้และอีกทั้งรู้จักบำรุงจิตใจบริวารด้วยการสงเคราะห์ด้วยวัตถุสิ่งของและหลักธรรมะ จึงทำให้ท่านสามารถยึดเหนี่ยวจิตใจบริวารไว้ได้ เป็นที่รักเคารพของบริวารและก็เป็นพุทธสาวกรูปเดียวที่มีบริวารมากที่สุด พระพุทธองค์จึงทรงยกย่องท่านในตำแหน่งเอตทัคคะ เป็นผู้เลิศกว่าพระสงฆ์สาวกทั้งปวง ในฝ่ายผู้มีบริวารมาก ท่านดำรงอายุสังขารสมควรแก่กาลเวลาแล้วก็ดับขันธปรินิพพาน